ต้องบอกคำเดียวว่าสะใจ ระเบิดของเขมรมีประสิทธิภาพทำลายล้างเหนือสิ่งอื่นใด วางเองเหยียบเองของเขาดีจริงๆ ที่ปราสาทตาควาย ชายแดนกัมพูชา เกิดเสียงระเบิดตูมสนั่นกลางดึก เล่นเอาชาวบ้านสะดุ้งตื่นทั้งหมู่บ้าน บางคนตกใจวิ่งออกจากบ้าน บางคนร้องโฮโฮเหมือนหมอผีเรียกวิญญาณ ส่วนเด็กๆก็น้ำตาแตกคิดว่าผีปอบมาทักทาย แต่พอความจริงโผล่ขึ้นมา กลับกลายเป็นเรื่องตลกร้ายสุดๆ เพราะแม่ทัพภาคที่2ออกมาพูดชัดว่า ไม่ได้มีใครมายิง ไม่ได้มีสงคราม แต่เป็นทหารกัมพูชาดันไปเหยียบกับดักที่พวกเขาวางเอง ฟังแล้วจะกลัวก็น่ากลัว จะขำก็น่าขำ นี่มันสะดุดขาตัวเองล้มคว่ำชัดๆ สื่อก็ไม่พลาด ขึ้นพาดหัวกันเต็มสคริปต์ เขมรแพ้ภัยตัวเอง ฟังแล้วเหมือนชื่อหนังตลกร้ายมากกว่าข่าวจริง นักวิเคราะห์ก็บอกตรงกัน เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะชายแดนเต็มไปด้วยกับระเบิดที่ถูกฝังไว้นานแรมปี ปัญหาคือคนวางเองยังจำไม่ได้ว่าฝังตรงไหน พอเผลอก้าวพลาด มันก็เลยระเบิดตูมกลางดึก กลายเป็นเสียงเรียกแขกทั้งหมู่บ้าน สุดท้ายความตึงเครียดยังไม่จางหาย แต่ก็มีรอยยิ้มปนเสียงหัวเราะ เพราะนี่คือบทเรียนราคาแพงว่าศัตรูบางครั้งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือความสะเพร่าของตัวเอง วางเองเหยียบเอง แล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ให้คนทั้งประเทศนั่งขำกันเองนี่แหละ